สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อคิดดีๆ จากวิดีโอ 100 Life Rules ของช่อง Quotes นะคะ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะสำหรับคนที่ผ่านช่วงชีวิตมาสักระยะหนึ่งแล้ว เป้าหมายของเราก็คือมาลองย่อยๆดูค่ะ ว่ามีอะไรที่เป็นแก่นสำคัญที่เราเอาไปใช้ได้บ้าง
ครับ ใช่เลยครับ ใน VO นี้มีข้อคิดเยอะมากจริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องเข้าใจตัวเอง การยอมรับแล้วก็การก้าวต่อไป บางอันก็ชวนให้หยุดคิดเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่ามีประเด็นไหนที่โดดเด่นเป็นพิเศษบ้าง
ได้เลยค่ะ งั้นเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยไหมคะ เรื่องที่แบบพื้นฐานมากๆ แต่ก็สำคัญมาก คือการเห็นคุณค่าในตัวเอง ในวิดีโอมีพูดไว้อย่างเช่นพอคุณเจอคุณค่าในตัวเอง คุณก็จะเลิกสนใจคนที่ไม่เห็นค่าคุณไปเลย หรือคุณค่าของคุณไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นมากำหนดอะไรแบบนี้ค่ะ ฟังแล้วรู้สึกว่าเออมันใช่เลยนะคะ
ครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยครับ เพราะไอ้การที่เราเห็นคุณค่าตัวเองเนี่ยแหละ มันจะนำไปสู่การสร้างขอบเขตให้ตัวเองด้วย อย่างที่เขาบอกไว้ว่าเคารพขอบเขตตัวเองให้มากพอ ที่จะไม่ไปเถียงกับคนที่ตั้งใจจะเข้าใจผิดอยู่แล้ว คือถ้าเรารู้สึกว่าเรามีค่าพอ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาเสียพลังงานพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่เปิดใจรับฟังนะครับ มันเหมือนการปกป้องใจเราเองมากกว่า
อ๋อค่ะ การสร้างขอบเขตนี่เองก็น่าจะโยงไปถึงเรื่องการยอมรับ การปล่อยวางด้วยหรือเปล่าคะ โดยเฉพาะเรื่องเก่าๆในอดีต เห็นในวิดีโอก็พูดถึงเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน
ใช่เลยครับ เชื่อมกันชัดเจนเลยครับ มีข้อหนึ่งที่เขาพูดตรงๆเลยว่า อดีตมันเปลี่ยนไม่ได้ ลืมไม่ได้ ลบก็ไม่ได้ทำได้อย่างเดียวคือยอมรับ แล้วก็ยังมีอีกว่าเลิกยึดติดกับความคิดที่ว่าเออเรื่องมันน่าจะเป็นอีกแบบอะไรแบบนั้น ซึ่งการยอมรับนี่สำคัญมากนะครับ ถึงแม้จะทำยากก็เถอะ
จริงค่ะ พูดง่ายกับทำยากมาก โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว มีประโยคนึงที่โดนใจมากเลยค่ะ เขาบอกว่าบางทีการจะพลิกหน้ากระดาษไปบทใหม่ มันก็ยากนะ พอรู้ว่าบางคนจะไม่ได้อยู่ในบทต่อไปแล้ว แต่เรื่องมันก็ต้องเดินหน้าต่อ
ครับ วิดีโอก็ยอมรับความยากตรงนี้นะครับ แต่เขาก็ชี้ให้เห็นเหมือนกันว่าบางทีการที่เรายึดติดอยู่กับมันเนี่ยมันสร้างความเสียหายให้เรามากกว่าการปล่อยมันไปอีก
อืม ค่ะ
การยอมรับความจริงว่าเออบางอย่างมันจบแล้ว หรือมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังเนี่ยมันเหมือนปลดล็อกเรานะทำให้เราเอาแรงเอาความคิดกลับมาอยู่กับปัจจุบันกับอนาคตได้ดีขึ้นครับ
การยอมรับอดีตนี่เองนะคะ ที่เหมือนเป็นบันไดให้เราก้าวไปสู่การเติบโต การมองอะไรในมุมที่กว้างขึ้น ซึ่งในวิดีโอก็พูดถึงเรื่องนี้เยอะเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นประโยคที่ว่าชีวิตไม่ได้แคร์วิสัยทัศน์ของคุณหรอก คุณแค่ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์ ฟังดูเหมือนกับว่า เออเราต้องยืดหยุ่นนะ ต้องเรียนรู้จากสิ่งที่เจอจริง ๆ
ถูกต้องครับ แล้วก็มีอีกมุมที่น่าสนใจคือ บทเรียนชีวิตจะถูกสอนซ้ำๆจนกว่าเราจะเรียนรู้มันจริงๆ เหมือนกับว่าทุกประสบการณ์เลย แม้แต่เรื่องพลาดๆหรือล้มเหลวเนี่ย มันคือโอกาสให้เราเรียนรู้หมดเลย แต่คำถามคือ แล้วเราจะเปลี่ยนมุมมองต่ออุปสรรคพวกนั้นได้ยังไงล่ะครับ
นั่นสิคะ แล้วเขามีแนวทางให้ไหมคะว่าจะเปลี่ยนมุมมองยังไงดี
มีครับ เขาเสนอว่าพอคุณได้มุมมองที่ต่างออกไป มันก็จะเปลี่ยนมุมมองเดิมๆของคุณไปเลย ไอการเปลี่ยนมุมมองนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญ แล้วเขาก็ยังเน้นด้วยว่า ความแข็งแกร่งจริง ๆ เนี่ย มันมักจะสร้างขึ้นตอนที่เราเจอเรื่องยากๆ มีข้อหนึ่งบอกว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริง มันเกิดขึ้นตอนที่คุณตัดสินใจลุกขึ้นสู้ ในขณะที่โลกรอบตัวคาดหวังให้คุณพังไปแล้ว
โอ้โห ฟังแล้วมีพลังเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการมองว่าอดีตคือบทเรียนไม่ใช่โทษจำคุกตลอดชีวิตเนี่ย มันคือการปรับมุมมองที่สำคัญมาก มันช่วยให้เราเดินหน้าต่อได้จริง ๆ ครับ
สรุปแล้วข้อคิดจากวิดีโอนี้ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่พลังจากข้างในตัวเรานะคะ ทั้งการรู้จักคุณค่าตัวเอง การยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วก็การเรียนรู้ปรับมุมมอง เพื่อให้เราเติบโตต่อไปได้เรื่อยๆ เป็นแนวทางที่ใช้ได้กับชีวิตในหลาย ๆ ช่วงเลยค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วก็มีอีกข้อคิดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดตามกันดูนะครับ เป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ความหมายมันลึกซึ้งดีครับ เขาบอกว่า คนแปลกหน้าบางคนยังจำคุณได้นะ เพราะคุณเคยใจดีกับเขาในตอนที่ไม่มีใครอื่นทำเลย ลองนึกภาพตามดูนะครับว่า การกระทำดีๆ เล็ก ๆ น้อย ๆ ของเราวันนี้เนี่ย มันอาจจะกลายเป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ ที่มีความหมายมากๆ กับใครบางคนในอนาคตก็ได้นะครับ